นี่คือชีวิตประจำวันของสาวๆเองตอนมัธยม อันนี้คือเรื่องใหม่สุดเด็ดมาก ถึงบ้านจะไม่สวยแต่พวกเราก็นิสัยดีนะ ฮ่าเช้าแล้ว วันนี้ ไม่ต้องอาบน้ำกัน ฮ่า เสร็จหรือยัง ครัวครัวครัวอีเอเอาเอาแบบว่าอะไรเนี่ยอะไรอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอเคฉันจะไปอาบน้ำมันกันแหละ <laughs> แล้ว โนรีน่ะ ทำไมถึงโนรียังไม่ตื่นสีทรงผมเหมือน นักล่าปีศาจเลย เออเออ อันนี้คือเหมือนโซอี้อันนี้เหมือนลูมิ ส่วนอันนี้คือมิล่า จะบอกนะตัวนี้คือนางเอก โอเคเธอต้อง ใส่ชุดนักเรียน วันนี้ไม่ต้องเอาอะไรไปหรอก เพราะว่ากระเป๋าที่อยู่ที่โรงเรียน ใช่ใครเขาจะเอากระเป๋าไว้ที่โรงเรียนกันเล่า แต่มันรู้สึกแปลกๆไหม อย่าเพิ่มมาเอง อ๋อฉันอยู่นี่ อันนี้เราใช้แบบว่า เป็นกลุ่มแบบเนี้ย มันก็จะลำบากหน่อยตอนลงบันได อ๋อนี่ไงมาแล้วลงไปกันเถอะ อ๋อนี่ไงมาแล้ว อุ้ย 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 ทีวีหล่น ทุกคนทีวีหล่น ถ้าทำไมถึงไม่เล่นตรง iPad เลยล่ะเราเล่นโทรศัพท์เลยเนี่ย โรงเรียนของเรา อ่ะมาถึงแล้ว นี่ไง อุ้ยนะกระเป๋าฉันนี่ อันนี้กระเป๋าฉัน มีอะไรแปลกไปไหม ตรงล็อกเกอร์นี้อ๋อไม่มีอะไรแปลก มันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ เนาะ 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 กระเป๋าฉันอยู่ที่เรียนดนตรีอ่ะครับแรกก็เรียนดนตรีเหมือนกันคงจะไม่เป็นไรหรอก ฉันกำลังไปเพื่อน อันนี้เราเล่นแบบว่า เล่นเป็น แบบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนอะ โอเค กระเป๋าเธออยู่ชั้นบน อย่าไปนะ ชิป โอเคเดี๋ยวฉันกำลังไป ฉันกำลังไป โอ้โห ถ้าโดนกับไม่ยัง เฮ้ยจำผิด ดูกระเป๋าผิด อันนี้กระเป๋าฉัน ขอโทษเพื่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน โอ๊ยโอ๊ย ไปเล่นโทรศัพท์ได้ไงอ่ะ บอกแล้วฮะ ถ้าต้องเสียตัวละครไป3ตัว ก็ต้องลบอีก เล่นแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้กระเป๋าฉันหนู อันนี้ก็ กระเป๋าใครวะโอ้ยจำผิด อันนี้กระเป๋าฉันนี่สวยไหมล่ะ อุ้ยจำผิด อันนี้ของกระเป๋าเด็กคนนี้ฉันจำผิดจ้า โอ้โห ไม่มีที่เรียนเลยเหรอ อ๋อผมไปก็ได้ครับ เพราะเหมือนวิชาแล้ว โอเค โอเค จิบจิบจิบ โอ้ อย่าไปนั่งกันเถอะ อ้าวไม่ไปเหรอ โอ้หนูก็ลืม อ้าววันนี้เราจะมาเรียน เรื่อง การอะไรก็ไม่รู้การร้องเพลง ครูเรียนอีกแล้วเหรอ ฉันนั่งไม่ได้เธอออกไปหน่อย โอเค เจ็ดเจ็ดเจ็ดขึ้นไป อ่ะ ขั้นแรกเราต้องใช้อันนี้และอันนี้นะ เข้าใจไหมส่วนก็ต้องใช้กองด้วย กองมันอันไหนนะอ๋อ เราหาเจอแล้ว อ่ะมาซ้อมตรงนี้เลยทุกคน ปุ๊บ ซ้อมแล้วเหรอ โหซ้อมเร็วจัง เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงขอคิดก่อนขอคิดอะไรก่อน ว้ายว้าย อ๋อต้องใช้ โอเคเดี๋ยวซ้อมกันเลย ทุกคน เดี๋ยวฉันเล่นกลองเอง อุ้ยเสียงเหมาะนะเนี่ย หรือฉันรู้ผิด มีสีตรงแบบนี้ ซ้อมได้เลยนะเอาสามคนนี้แหละ อุ้ยเขาจะเลือกเราแล้ว ฮะเขาจะเลือกเรา เย้ วิชาต่อไปอันนี้ห้องประจำหลักของเรา ห้องเหมือนจะรกนะ แต่อย่างน้อยก็ไปเถอะ ฉันกำลังไปเพื่อน ฉันมาแล้ว อุ้ยเรายังไม่ได้แนะนำตัวกันเลย จริงด้วยจริงด้วย เราชื่ออาอายนะ เราชื่อมินจี แต่เราชื่อมีนา ทานข้าวแล้ว เย้ในที่สุดก็ทานข้าวแล้ว โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาคุณลงไปก่อน
จีนไม่ใช่ประเทศที่สหรัฐเนี่ย สั่งให้ซื้อถั่วก็ต้องซื้อ สั่งให้ซื้อเครื่องบินก็ต้องซื้อสั่งให้ซื้อน้ำมันแก๊ส
โอเคฉันมาแล้วไปกินข้าวกันเถอะ โอเค
กองทัพก็มีเงินก็มีทองก็มี
ฉันกำลังไป เพื่อนเพื่อนเมื่อไหร่อ๋อนี่ไงมาแล้วโอเค ว้าวไม่รู้ว่าสปาเกตตี้จะมี ต็อกบกกีด้วยเย้วันนี้มีต็อกบกกีด้วย ฉันกินมานานเลย เร็วๆหน่อยนะโอเคหนูเสร็จแล้ว ไม่อยากจะเชื่อด้วยว่าอาหารคนต่างชาติจะมี ต็อกบกกี อันนี้มันซอส ต็อกบกกีแต่หนูไม่เอาครบจะ ฉันจะเอาต็อกบกกี ยังไงก็เห็นเป็น มักกะโรนีค่ะแต่ฉันจะทำให้เป็น ต็อกบกกี อ๋อฉันไม่กินต็อกบกกีแต่ฉันจะกินข้าวเกรียบ เอาซอส ต็อกบกกีขายดีนะ หนูขอเอาต็อกบกกีค่ะ แล้วก็เอาเส้นด้วยเหรอว้าว โอ้ กินตรงพื้นไปเลยจ้า สมมุติว่า เราเรียนเสร็จแล้วแล้วจะตอนเย็นเลย เย็นแล้วนะแต่ทำไมถึงรู้สึกยังสว่างอยู่เลยครูให้กลับเร็วจัง อาหารวันต่อไปก็คือ น่ากินนะเนี่ยทาโก้ Eat with the taco How want the sky Taco โอเค โอเค เราจะไม่มั่วอะไรอะ ไม่ทอก ว้าย อ้วเผือ อ้วเผลอไปกดแบบนั้น อ้วเผลอทำแบบนั้นได้ไง อ้วที่จะไม่ควรทำแบบนั้นนะอ้ว
มาถึงคือหิวแกกะจะไปหาอะไรอร่อยๆกินชวนพี่ผิงไปพี่ผิงบอกนี่พี่แต่ทำขาหมู
ฉันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเถอะ เอากระเป๋า แล้วก็กลับบ้านกัน
มอเตอร์ไซค์นะคะใครที่เป็นคน
นี่
สามารถแวะมาใช้บริการได้
โอ้ย ทำไมถึง ไม่เข้าไปล่ะเนี่ย อาจจะมีสัญญาณไม่ดีเข้ามาทำไม อย่ามารบกวนพูดดูนะ คนดูนะ นี่ของฉัน ของมีนา อันนี้ของ
เรียกใครเป็นเหมือนกันแบ่งมาเป็น
จะไม่ได้เหมือนกันค่ะ ใครเขาจะไปจำกระเป๋าได้คะ
ถ่ายไม่ได้สักทีเพราะมัวแต่หัวเราะ
อุ๊ย อันนี้น่าจะของฉัน โอ้ย อันนี้น่าจะของฉันมั้ง โอเค ไม่ต้องสับสนเรื่องอะไรแล้ว กลับบ้านกันเถอะ โอ้ย ลืมบัตรอีกแล้ว อุ้ย ลืมหยิบเพื่อนไปเลย
ยาวๆหน่อยทุกคนใครดูอยู่นี้ส่งหัวใจมาให้หน่อยถ้าดูให้ชื่นใจหน่อยอยู่กันให้จบคลิปเลยนะวันนี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดเราพักกันที่ B2 นิมมานพรีเมียร์นะคะห้องใหญ่ห้องกว้างมากมีเตียงเสริมด้วยอันนี้เป็นห้องพัก
ไปกันเถอะ
ธุระของสองคนเสร็จแล้วเดี๋ยวตามธุระของ
เห็นแล้ว ไปซื้อ เมื่อไหร่สาวๆจะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ ผิดคนอีก มาแล้วค่ะ อุ๊ยเหมือนฉันจะมีคนตกใจแล้ว เย้ฉันมีคนอีกที่แอบชอบแล้วอี ไหนคนนี้แอบชอบก็หน้าตา ดูดีนะ โอ้สวัสดีครับมาสีอะไรกันว้ายชักรอเลยค่ะเดี๋ยวน้องสแกนก่อนนะคะ สแกนของเพื่อนค่ะคือสแกนเองนะคะ โอ้ ใจดีจัง อุ้ย โอเคครบ3อันพอดีแล้วเราจะไปเล่นดู มาครบ3อันพอดี ของหนูเอาอันพิเศษค่ะของเพื่อนนะคะเอาแบบ ว่าพิเศษน้อยสุดค่ะ แหมเธอนี่ไม่ห่วงใจเพื่อนเลยนะ ง่ำ ง่ำโอ๊ยไม่เป็นไรค่ะอยู่หนูเก็บเองนี่ค่ะ โอ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรเนี่ย น้องคนนี้เป็นอะไร โน่โอ๊ยสแกนอีกได้ไหมคะ นี่ค่ะอย่าอ๋อสบายเองเหรอคะ โอ้เกิดสำหรับนะครับใจดีมากเลย วันหลังมาใหม่นะครับ ค่ะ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  เป็นอะไรเดี๋ยวฉันสแกนของฉันไม่ เดี๋ยวฉันจะสแกนอีกเลยฉันชอบเป็นคนที่ฉันชอบเป็นโอ้เย่ บุ๊บปัดตกแค่คิดได้เค เธอคิดว่าแปลกไหม I love you Yo บางทีน่าจะมีภาษาไทยกับภาษาอินโดนีเซียบ้างจะได้แปลเข้าใจ ถ้ามี อยากให้มีแอปนี้มากที่สุดเลยแอป แปล อินโดนีเซียให้เป็นไทยแบบนี้โอเคค่ะ นี่โอเค กลับบ้านมาถึงบ้าน ไม่ต้องไปชั้นลงชั้นล่าง ปุ๊บ โอ๊ยทำไมถึงต้องมาลำบากตรงที่โทรศัพท์ด้วยเนี่ย สาวๆก็ต้องมีโทรศัพท์เนาะเพราะว่า สาวๆอ่ะโตแล้ว ควรจะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองบ้างนะคะ อุ้ยอยู่ดีๆก็มาเอง อันนี้ดูจากโทรศัพท์ โอเคฉันมาแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำรอเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ยเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ไม่อาบน้ำ แถมยัง อุ้ยนั่งได้ด้วย อันนี้ไม่ได้เพิ่งรู้หรอกรู้ตั้งนานแล้ว โอเควางบัตรไว้ตรงนี้ ฮ่าเดี๋ยวฉันจะนอนก่อนไม่เธอต้องไปอาบ ฉันไม่อาบน้ำ โอเคเดี๋ยวโปรด ติดตามตอนต่อไปจะมี พระเอกเพิ่มและนางร้ายเพิ่ม บ๊ายบาย เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดี๋ยวก็ลงช่องแล้ว บ๊ายบาย